สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับช่อง Funny Time with Susie กันอีกแล้วนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์การสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ จะเป็นแนวทางสำหรับน้องๆรุ่นต่อไปนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็ เพิ่งนึกได้นะว่าจะมาเล่านะคะ สอบมาตั้งปีที่แล้วแล้วแต่เพิ่งมาเล่าปีนี้เนาะเออนานมาก โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือเราต้องบอกก่อนนะว่าเราอะ ไปสอบโรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ สายศิลป์เยอรมันนะคะม.4 นะคะ เราไปสอบเข้าม.4 ที่โรงเรียนนั้นนะ แล้วเราก็ติดนะคะ เราติดเราเป็นตัวจริง ลำดับที่ 4 นะคะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกกันเลยเนาะว่าเราเจอข้อสอบอะไรบ้าง แล้วสอบวิชาอะไรบ้าง มีกี่ข้อเนาะ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือ ศิลป์ภาษาเนี่ย อันนี้คือเป็นแนวทางศิลป์อื่นๆด้วยเนาะ เพราะว่าโรงเรียนนี้นะคะ ถ้าจะสอบเข้าศิลป์ภาษาเนี่ย ก็จะเป็นข้อสอบชุดเดียวกันหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นศิลป์ฝรั่งเศส ศิลป์เยอรมัน ศิลป์จีน ศิลป์ญี่ปุ่น เนาะ ก็ เป็นข้อสอบชุดเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็จะสอบแค่วิชาเดียวนะคะ 1 วิชาเท่านั้นนะคะ คือวิชาภาษาอังกฤษค่ะทุกคน ค่ะ ก็สอบวิชาเดียวเลยค่ะ วิชาภาษาอังกฤษมี 50 ข้อนะคะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะคะทุกคน ใช้เวลา 60 นาที มี 50 ข้อนะคะ แค่วิชาเดียวเลยนะคะ ก็ ตอนนั้นนะคะ เราปีที่ผ่านมานะคะ เราเจอ คืออันดับแรกเลยค่ะ 50 ข้อเลยเนี้ย ถ้าจะไม่ผิดนะ เราเจอประมาณ 5 อย่างเลยค่ะ หัวข้อ ก็คือ 1 เลยนะคะ เราเจอ error นะคะ เรื่อง error ประมาณ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ 10 ข้อ หรือไม่ก็ 5 ข้อนี่แหละ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็เราเจอ conversation conversation ก็มีอีกน่าจะประมาณ 10 ข้อ แล้วก็มี reading reading เขาก็จะให้แบบ paragraph มาย่อหน้ามานะคะ แล้วก็เราให้เราอ่านนะคะ มีประมาณ ก็ เกือบ 10 ข้ออยู่น่าจะประมาณ 2-3 paragraph แล้วตอบหลาย ๆ ข้ออะค่ะทุกคน แล้วก็มี grammar grammar ก็จะเป็นพวก present simple past sim Present continuous แล้วก็ future นะคะ แล้วก็ present perfect เนาะ ใช่ก็ให้ทุกคนไปเตรียมตัวมานะคะ grammar นะคะ ก็จะเป็น tense ต่างๆนะคะ เป็น basic tense ต่างๆนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ vocabulary นะคะ เขาก็จะมีแบบคำศัพท์นี้ให้แล้วก็แบบแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยทุกคน ทุกคนต้องไปเตรียมตัวมาดีๆนะ แต่ว่ามันไม่ยากมากนะคะทุกคน ก็คือ มันไม่ยากเกินความสามารถ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราไม่คิดว่าเราจะติดเลย เพราะว่าคือเราเคยไปสอบโรงเรียนนี้มาตอนม.1 แล้วเราก็ไม่ติด แล้วเราก็แบบ เอ๊ะ เราก็ ตัดสินใจไปมาว่าแบบคิดว่า เอ๊ะ จะไปดีไหม จะลองอีกรอบนึงดีไหม ทีนี้เราก็ลองไปลองอีกรอบนึง แต่เราแบบไปแบบชิวๆมากเลยทุกคน คือเราไปแบบชิวๆมากทุกคน คือเราอ่านหนังสือ แค่ประมาณ 2-3 วันก่อนสอบ แล้วก็คือตอนแรกอะเราอ่านล่วงหน้ามาแล้ว แล้วเราก็แบบหายไป แล้วเราก็มาอ่านทีก่อนวันสอบ 2-3 วัน แล้วเราก็ไปสอบเว้ย นั่นแหละทุกคน คือ มันไม่ยากเกินความสามารถทุกคน คือเราอ่านให้แบบทบทวนความจำเพราะว่าเรื่องที่ออกเนี่ยเรียนมาหมดแล้วตอนม.ต้นนะคะม.1 ม.2 ม.3 เรียนมาหมดแล้วเนาะ นั่นแหละทุกคน ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำให้เต็มที่นะคะ อย่าลนนะคะ เวลาทำข้อสอบ เนาะอย่าลน เดี๋ยวเราจะเอาหนังสือให้ดูนะว่าเราอ่านเล่มไหนไปนะคะ หนังสือที่เราอ่านนะคะ ก็คือเล่มนี้นะคะ ค่ะทุกคน ก็ เราอ่านเล่มนี้เล่มเดียวนะ แล้วเราก็ไปสอบ แล้ว เราก็ติดนะคะทุกคน ก็จะฝากทุกคนนะคะว่าเวลาไปสอบนะคะ ให้ทุกคนเอาสติไปด้วยนะคะ สติสำคัญมาก แล้วก็ ให้ทุกคน ตั้งใจทำให้เต็มที่อย่าลนนะคะ เพราะว่าถ้าลนอ่ะมันจะแบบวอกแวกมากเลย มันจะแบบ เอ๊ะ อันนี้ตอบอะไร อันนี้ตอบอะไรอะไรเงี้ย ทำใจให้สบายผ่อนคลายเลยอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน แล้วก็อุปกรณ์การสอบนะคะ ก็เตรียมดินสอ 2B นะคะ แล้วก็ยางลบ1ก้อนเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นข้อสอบที่ใช้ฝนเนาะ แล้วก็เอาปากกาไป1ด้ามนะคะ เอาไว้เขียนชื่อเนาะ เขียนตรงหัวกระดาษข้อสอบนะคะ เขียนชื่อด้วยปากกานะคะ แล้วก็ฝนด้วยดินสอนะคะ แล้วก็ห้ามใช้ลิควิดนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าใช้ลิควิดเนี่ย เครื่องมันจะไม่ตรวจเนาะทุกคน ตอนที่พี่ไปสอบเนี่ยนะ พี่ก็แบบตื่นเต้นมาก คือพี่แบบ พี่ตื่นเต้นมาก ในใจหนึ่งอะก็ตื่นเต้น อีกใจหนึ่งก็แบบ ฉันจะทำได้ไหม แต่พี่ก็คือไม่ได้คิดอะไรเลย พี่ไปแบบชิลๆมาก คือพี่แบบ ชิลจริงๆ แบบไม่คิดอะไรเลย ติดก็ ติดก็ติด ไม่ติดก็ไม่ติด นั่นแหละ พี่ไปแบบชิลๆ ตอนไปถึงใช่ไหม เขาก็จะให้เข้าแถวก่อน เข้าแถว แต่ว่าปีนี้ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ามันติดโควิด แต่ครั้งที่แล้วก็ติดโควิด แต่ว่าพี่ก็ แบบไป พี่ก็ตั้งแถวพอตั้งแถวเสร็จเราก็รอเวลาพอใกล้จะถึงเวลา สอบแล้วเขาก็จะพาขึ้นห้องสอบแล้วก็ไปนั่งสอบตามเลขที่ บัตรมันจะมีบัตรสอบอะนั่นแหละเราก็ไปนั่งตามเลขที่นั้น เลขที่นั่งสอบนะคะ นั่นแหละแล้วพี่ก็รอเขาแจกข้อสอบ แล้วก็ทำตอนนั้นเราแบบก็พี่ก็แบบก็ทำได้อะในใจก็แบบคิดว่าทำได้แต่ก็แบบไม่กล้ามั่นใจว่าติดหรือเปล่าว่าเนี่ยแม่พี่อะบอกว่า แบบแม่พี่แบบไอ้นั่นไว้แบบ พนันไว้ว่าแบบเนี่ยจะติด ยังไงอะพี่อะก็ไม่ติดโรงเรียนรัฐหรอกอะไรเงี้ย นั่นแหละก็ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าทุกคนทำได้แล้วน้องๆก็จะทำได้ค่ะ โอเคนะคะก็ เป็นกำลังใจให้น้องๆม.3 ที่จะขึ้นม.4 ทุกๆคนนะคะขอให้น้องๆสอบติดนะคะแล้วก็ พี่รอเป็นรุ่นพี่ของน้องอยู่นะคะสู้ๆนะคะน้องๆทุกคน กับเด็กรุ่น 4 TUP 41 แล้วก็ 42 43 หรือแต่ละหรือ 43 44 45 อะไรไปนะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ ค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะแล้วก็ พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อติดตามคลิปใหม่นะคะถ้าใครมีคำถามนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ